มีใครจำเสียงนี้ได้ไหมครับ
ข้าขอแลกปีกของข้ากับหาง
หรือไม่ใครจำเสียงนี้ได้หรือเปล่า
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นเจ้าหญิงของทุกคน
หรือเสียงร้องนี้
Free to try crazy things.
มาดูกันครับว่าเรื่องราวภายใต้ผู้ให้เสียงบาร์บี้เนี่ยมีเรื่องราวยังไงบ้าง ผมบอกได้เลยครับว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่แฟนๆบาร์บี้ต้องรู้เท่านั้นเลยนะครับ หลายคนที่เป็นแฟนแอนิเมชันบาร์บี้เนี่ย หลายคนก็ชื่นชอบตัวละครหลักใช่ไหมครับ ก็คือตัวละครบาร์บี้เนาะ สิ่งที่ทำให้ตัวละครบาร์บี้เนี่ยมีชีวิตขึ้นมา มันก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่ามันก็คือเสียงตัวละคร ซึ่งมันก็ทำให้เราผูกพันใช่ไหมครับ เพราะว่าแอนิเมชันบาร์บี้เนี่ยไม่ได้ออกมาแค่แบบ 1 ปีหรือ 2 ปีครั้งหรือ 3 ปีครั้ง มันออกมาปีละเรื่อง หรือบางปีก็ออกมา 3-4 เรื่องเลย มันก็เลยเพิ่มความผูกพัน ดังนั้นในคลิปนี้นะครับ ผมก็เลยได้ทำการรวบรวมข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับผู้ให้เสียงพากย์ตัวละครบาร์บี้ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยถึงมีการเปลี่ยนเสียงพากย์ซึ่งทุกการเปลี่ยนแปลงมันก็มีเหตุผลมีเรื่องราวของมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันตรงนี้นะครับว่ามันจะมีเหตุผลอะไรที่ผมคิดว่าเป็นข้อมูลที่แฟนๆบาร์บี้ควรจะทราบด้วย ตั้งแต่แมทเทลได้เริ่มทำภาพยนตร์บาร์บี้ในยุคที่ 1 ของ Animation Barbie Kelly Sheriden นักพากย์ชาวแคนาดา ก็คือตัวแรกที่แมทเทลเลือกที่จะให้ทำหน้าที่เป็นผู้ให้เสียงประจำของตัวตุ๊กตาสุด iconic แบบบาร์บี้จากการคัดเลือกนักพากย์ถึง 70 คน โดยที่เคลลี่ถูกใช้เป็นคนที่ทำให้ตัวละครตุ๊กตาบาร์บี้มีชีวิตขึ้นมาผ่านเสียงพากย์ของเธอ เธอจึงได้พากย์เสียงของบาร์บี้มาตั้งแต่ปี 2001 ยาวมาจนถึงปี 2015 รวมภาพยนตร์บาร์บี้ที่เธอจะให้เสียงพากย์ทั้งหมดคือ 27 ภาค
Never let my mother know. I wouldn't want to disappoint her. I completely understand. Matter that I don't know the first thing about dancing at a ball. Nah, not a bit.
Remember?
You and I know you're much more than that. Prince Eric. Shelley, I believe you're Delphine the Oracle. Will you help us? And my people, I ask you to break all of Wenlock's spells! Half mermaid princess of Oceania, and it is my duty to protect my subjects.
นอกจากนี้เคลลี่ยังถูกเลือกมาเป็นเสียงของบาร์บี้ในสื่ออื่นๆ ที่อยู่นอกเหนือจากบรรดาโปรเจกต์ภาพยนตร์บาร์บี้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ของเล่น My Scene ก็จะมีตัวละครบาร์บี้ด้วย และเมื่อมีภาพยนตร์ที่มาจากของเล่น My Scene เธอก็จะมาพากย์เสียงของบาร์บี้ด้วยเช่นกัน
Oh, hi, River. <laughs> Not much, just hanging out. You?
Oh, the Guava Gulch. The party. Want to hear? Yeah, me too. Delancey, hey! You know, we should get Noli on this. Hold on. Problem is that you've completely lost your mind.
Excuse me?
You have 5 lines in a movie. That's it. And you're acting like you're too good for anyone who isn't a star.
Oh,
หรือแม้แต่โปรเจกต์คอนเทนต์อื่นๆของ Mattel ที่จะมีตัวละครบาร์บี้อยู่ด้วย Kelly Sheriden ก็จะถูกนำมาพากย์เสมอ
Hi, Barbie.
<laughs> I'm about to start baking the royal cookies for snack time.
ในช่วงปี 2000 เนี่ยจึงเรียกได้ว่าถ้า Mattel มีโปรเจกต์คอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับตัวละครบาร์บี้ก็จะต้องเอา Kelly Sheriden ไปให้เสียงพากย์เป็นบาร์บี้เท่านั้น
Free to try crazy things.
ในขณะเดียวกัน Melissa Lyons ก็คือนักร้องที่ถูกเลือกให้เป็นเสียงร้องประจำของตัวละครบาร์บี้ในภาพยนตร์ทุกเรื่องที่เป็นแนวเพลง
You know when to say, when to eat or read or leave or stay. That would be the day. Love knows, love grows bigger than before. The way we talk, the things you say, the way you make it all okay.
เว้นแต่เรื่อง The Barbie Diaries ที่ได้ Skye Sweetdam มาให้เป็นเสียงร้องของบาร์บี้แทน ด้วยความที่เพลงในหนังเรื่องนี้เป็นแนวพังร็อกก็เลยได้มีการปรับนักร้องให้เข้ากับแนวเพลง
Feels as if my brain is bursting. Gotta write it down. Note to self, be the dog, call the mom, write a song, and rule the world by noon.
แต่ทว่าสิ่งที่แฟนๆไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นในปี 2010 ในยุคที่ 2 ของภาพยนตร์บาร์บี้ที่ Mattel ได้ทำการช็อกแฟนๆด้วยการหานักพากย์คนใหม่มาแทนที่ Kelly Sheriden ในภาค Barbie A Fashion Fairy Tale ในปี 2010 โดยได้ Diana Karina มาเป็นนักพากย์ที่มาแทนที่ Kelly นั่นเอง
Not. It's a supremely exclusive original from Mademoiselle Alice. Star bright. First star I see tonight. I wish I may, I wish I might. We object to this wedding! What? I am making a claim to the throne because I am Princess Sophia, daughter of Queen Isabella.
โดยการเปลี่ยนแปลงเสียงพากย์นี้ มันมาพร้อมกับการที่ช่วงนั้น Mattel ต้องการจะปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของภาพยนตร์บาร์บี้จากแนวแฟนตาซีอย่างเดียว ไปเป็นแนวโมเดิร์น ไดอาน่า คาริน่าจึงได้เข้ามาเพื่อเปลี่ยนภาพลักษณ์ของบาร์บี้ในช่วงนั้นด้วย และการเปลี่ยนครั้งนี้เอง จึงทำให้ Mattel ได้เปลี่ยนเสียงร้องของบาร์บี้ด้วยเช่นกัน เพราะด้วยความที่พยายามจะปรับหนังให้เข้าสู่แนวโมเดิร์น แนวเพลงจากแนวเพลงละครเวทีคลาสสิก จึงต้องเปลี่ยนเป็นแนวเพลงป๊อปร่วมสมัยมากขึ้น โดยนักร้องที่มาแทนคนเก่าก็ชื่อว่าเจนนิเฟอร์ วาริส มาทำหน้าที่เป็นเสียงร้องคนใหม่ของบาร์บี้สำหรับภาพยนตร์บาร์บี้ที่เป็นแนวเพลง
I believe what's troubling me can melt away like snow. Here I am, being who I want, giving what I got, never a doubt now.
แต่การทำงานในฐานะเสียงของบาร์บี้ของทั้งสองคนนี้ กลับอยู่ได้ไม่นานนัก เพราะในช่วงที่ไดอาน่ามาทำหน้าที่เป็นเสียงพากย์บาร์บี้ช่วงนั้น เธอก็ถูกแฟนๆต่อต้านว่าไม่เหมาะกับการเป็นเสียงบาร์บี้ แฟนๆต่างพากันไม่พอใจกับการตัดสินใจของ Mattel มีการทำคลิปเรียกร้อง มีการตั้งกลุ่มใน Facebook ประท้วง มีการตั้งประเด็นในเว็บ Change เพื่อเรียกร้องให้ Mattel นำนักพากย์คนเก่ากลับมาเป็นเสียงพากย์บาร์บี้ เธอจึงทำหน้าที่เป็นเสียงพากย์บาร์บี้แค่ 4 เรื่องเท่านั้น ในขณะที่เจนนิเฟอร์ก็ได้เป็นเสียงร้องของบาร์บี้แค่ 2 เรื่องเท่านั้น จนต่อมาในที่สุดในปี 2012 ในภาค Barbie in the Mermaid Tale 2 Kelly Sheriden ก็ได้ถูกนำกลับมาเป็นเสียงพากย์บาร์บี้อีกครั้ง และหลังจากนั้นเธอก็ได้พากย์ยาวมาจนถึงปี 2015 ในขณะที่เสียงร้องของบาร์บี้หลังจากที่เจนนิเฟอร์วาริสไม่ได้เป็นเสียงร้องประจำของบาร์บี้แล้ว Mattel ก็ได้ให้เบธานีแมคโดนัลล์มาพากย์เป็นเสียงร้องของบาร์บี้แทนในภาค Barbie A Secret Doll ในปี 2014
I simply flick my wrist, and that turns into this. I think I've got the gist.
ทีนี้ก็ลองมาที่ทางฝั่งภาคไทยบ้างนะครับ ในช่วง 2 ยุคแรกของ Animation Barbie ที่ถือว่า 2 ยุคนี้เป็นยุคที่ Kelly Sheriden เนี่ยเป็นคนที่ให้เสียงพากย์บาร์บี้หลักๆเลย และเช่นเดียวกับฝั่งอเมริกา สิ่งที่ประเทศไทยมอบให้แฟนๆบาร์บี้ก็คือความต่อเนื่องของเสียงบาร์บี้ที่ทุกภาคจะใช้เสียงเดียวต่อเนื่องเป็นเสียงเดียวกัน ในภาคแรกสุดของบาร์บี้เลย นักพากย์ที่จะให้เสียงพากย์บาร์บี้คือคุณพี่ลูกปัดปานวาดอภิโช นักร้องเสียงหวานดีกรีนักร้องดีเด่น KPN Award ในปี 1999 มาเป็นเจ้าของเสียงภาษาไทยบาร์บี้ตั้งแต่ภาคแรกที่เธอทั้งร้องและก็ทั้งพากย์เสียงของบาร์บี้ด้วย
คุณเอาฉันไปขังไว้ตลอดชีวิต เพราะคุณเกลียดพ่อฉันงั้นเหรอ
เขาควรได้รู้รสความเจ็บปวดเหมือนฉัน
ไม่ต้องมีใครเจ็บปวดอีกแล้ว พอแค่นี้เถอะ ไม่ ข้าขอแลกปีกของข้ากับหาง แลกปีกกับห
ลากปีกกับหาง
ตอนที่ฉันค้นพบว่าฉันไม่มีนักออกแบบเสื้อผ้าในบริษัทที่ลอนดอน แต่ฉันยืนยันเลือกเธอ เพื่อนเก่าแก่ของฉัน ฉันเลือกเธอ
บรรเลงเสียงเพลงวันเกิดนี้เป็นของขวัญกำนันแด่เธอ ทุกสิ่งที่เธอต้องการเลือกสรรพร้อมจะทำเพื่อเธอ
โดยที่สตูดิโอที่ดูแลเสียงพากย์ไทยนี้คือ Sharpen My Creation และงานพากย์นี้ยังเป็นงานพากย์งานแรกของคุณพี่ลูกปัดอีกด้วย โดยคุณพี่ลูกปัดนะครับได้พากย์บทบาทบาร์บี้ไปทั้งหมด 14 ภาค แต่ต่อมาก็ได้เกิดปัญหาเนื่องจากทาง Mattel ได้ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจในช่วงนั้นทำให้ต้องเปลี่ยนสตูดิโอในการสร้างสรรค์เสียงภาษาต่างประเทศทั่วโลกเพื่อลดค่าใช้จ่าย ซึ่งทาง Sharpen My Creation เนี่ยก็ไม่สามารถลดราคาเพื่อแข่งขันในตลาดได้ จึงมีบริษัทใหม่เข้ามาดูแลเสียงพากย์ภาพยนตร์บาร์บี้แทนทำให้เสียงพากย์ของบาร์บี้ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสมด้วย ซึ่งบริษัทใหม่ก็คือ SDI Media ทำให้ในปี 2009 เสียงไทยประจำบาร์บี้ก็ได้ถูกเปลี่ยนไป โดยเสียงใหม่นี้ได้คุณพี่มดอังคณาพานประทีปนักพากย์หญิงตัวแม่อีกคนหนึ่งในวงการนักพากย์ไทยที่ได้พากย์เสียงไว้มากมายมาแล้วทั้งหนังเล็กหนังใหญ่ และยังทำหน้าที่เป็นผู้กำกับเสียงพากย์ไทยของหลายโปรเจกต์อีกด้วย ซึ่งคุณพี่มดนะครับได้เข้ามารับบทบาทนี้ในปี 2009 ในภาค Barbie and the Three Musketeers ในบทคอรีน
องค์ชายล่ะ คิดว่าเจ้าตามอารักขาซะอีก มีเรื่องรำคาญใจนิดหน่อย ถึงมันมีปัญหาทำไมจะต้องสนด้วย ฉันไม่สนหรอก ฉันไม่สนเรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะ รวมถึงเรื่องที่แต่งว่ามีแม่เป็นเงือกด้วย เอาละมาลูเซีย ต้องการทั้งหมดใช่ไหม เอาไปเลย อเล็กซ่า แต่ฉันคิดว่าครูใหญ่พรีเวทพูดถูก เมื่อเธอพูดว่าเด็กสาวทุกคนมีศักยภาพของเจ้าหญิง เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นเจ้าหญิงของทุกคน
และหลังจากนั้นคุณพี่มดนะครับก็ได้ถูกวางปักหลักให้เป็นเสียงประจำของบาร์บี้ตั้งแต่ปี 2009 ถึงปี 2015 ภายใต้การดูแลกำกับของบริษัท SDI Media รวมไปทั้งหมด 17 ภาค เอาล่ะทีนี้พอเข้าสู่ยุคที่ 3 ของ Animation Barbie ซึ่งถ้าใครยังไม่เข้าใจว่าภาพยนตร์ Barbie มีการแบ่งยุคเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูในคลิปนี้เลยนะครับ ทีนี้พอเข้าสู่ยุคที่ 3 เสียงประจำของ Barbie ก็ได้ถูกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่ครั้งนี้ Mattel ได้เปลี่ยนเสียงประจำของ Barbie ทั่วโลกเลย ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้มาพร้อมกับความต้องการจะ rebrand ของตุ๊กตา Barbie ทำให้ทางฝั่งคอนเทนต์ก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงไปด้วย ในยุคที่ 3 Mattel ได้เลือก Erica Lindbeck มารับบทเป็นเสียงพากย์บาร์บี้คนใหม่ โดยเริ่มในภาค Barbie Spy Squad ในปี 2016
However things go, I already feel like I've won with you as my team. Thanks for reminding me that that's what it's really about. When I was a little girl, my mom used to sing this song to me when I was scared.
I kept it in this locket. You're trying to open the gate. Well, yes, it seems to be stuck. It's not stuck. It's locked.
และก็ได้รับบทเสียงพากย์บาร์บี้มาจนถึงปี 2017 เป็นทั้งหมด 6 ภาค รวมถึงยังให้เสียงเป็นบาร์บี้ในซีรีส์สำหรับเด็กอย่างบาร์บี้ดรีมโทเปียอีกด้วย ในช่วงระหว่างนั้นเอง เสียงร้องของบาร์บี้ก็ได้ถูกเปลี่ยนเช่นกัน โดยที่จอร์แดนเคนถูกเลือกให้เป็นนักร้องที่มาร้องเป็นเสียงร้องของบาร์บี้
When I throw those big doors open, light up the whole world, I'll be shining so bright.
ซึ่งเธอได้เป็นเสียงร้องของบาร์บี้ไปทั้งหมด 3 ภาค ไม่ว่าจะเป็นภาค Rock and Royal Starlight Adventure และ Dolphin Magic และแน่นอนความต้องการรีแบรนด์ของ Mattel ทำให้เสียงพากย์ไทยต้องถูกเปลี่ยนไปเช่นกัน โดยในยุคนี้ได้คุณพี่สัน ศันสนีย์ ติณห์กีรดีศนักพากย์หญิงตัวแม่อีกคนในวงการนักพากย์ไทย ที่ได้ฝากเสียงพากย์ไว้ในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะงานทางฝั่งอนิเมะหรือแฟนๆบาร์บี้ก็อาจจะคุ้นเสียงเธอเพราะว่าเธอเป็นเสียงประจำของตัวละครน้องสาวบาร์บี้อย่างสเตซี่ตั้งแต่ปี 2011
โรงแรมเหรอ แปลว่าวันนี้เราจะไม่ถึงนิวยอร์กเหรอ เอาละสเตซี่ เป็นไรไป เธอไม่ชอบการแข่งขันตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
โอ้ บอกตามตรงบาร์บี้ ฉันทำเสียชื่อหมดแล้ว
พอเกิดการ cast นักพากย์เสียงบาร์บี้คนใหม่ คุณพี่ศันสนีย์ก็ได้ถูกเลือกให้เป็นเสียงพากย์ไทยของบาร์บี้ตั้งแต่ปี 2016 และก็เป็นจนถึงปัจจุบันนี้เลย ที่ก็ยังคงพากย์เป็นบาร์บี้อย่างต่อเนื่อง
ใครไม่อยากเป็นสายลับบ้างล่ะ ได้แต่งตัวเพื่อพรางตัวเดินทางรอบโลก จากการผจญภัยที่น่าทึ่ง ไม่รู้เลย เจ้าหญิงอเมเลียบอกแค่ว่าให้ยิ้มและสนุกเข้าไว้ และไม่ว่ายังไงให้เลี่ยงอย่าไปเจอ
อามิเลีย
แย่จังเลย เราต้องมาปฏิญาณ อีกหน่อยเราดัง เราจะไม่ให้ชื่อเสียงมาเป็นอุปสรรค ฉันขอ
และเมื่อ Animation Barbie จบยุคที่ 3 ไปแล้ว พอเข้าสู่ยุคที่ 4 ของ Animation Barbie เป็นยุคที่ Mattel ได้เริ่มจับทางการนำเสนอคอนเทนต์ของ Barbie ได้ชัดเจนขึ้น โดยที่ยุคนี้ Mattel ได้โฟกัสการปล่อย Barbie เรื่องใหม่ๆ ฉายลงทาง Netflix เท่านั้น และได้ตั้งใจเซตจักรวาลที่ทุกซีรีส์และทุกภาพยนตร์ที่ได้ไปเริ่มปล่อยใน Netflix จะเป็นเส้นเรื่องเดียวกันและมีความเชื่อมโยงกัน และในยุคนี้ทางฝั่งเมืองนอก Mattel ก็ได้เปลี่ยนเสียงของบาร์บี้อีกครั้งหนึ่ง โดยรอบนี้ได้อเมริกายังมาทำหน้าที่เป็นเสียงพากย์ของบาร์บี้
Okay, so lots to explain. You're probably wondering how I became a mermaid. Well, I hope you have a comfortable seat because it is.
Thank goodness, I was so worried.
So was I. But everything's okay.
I've been watching you this entire adventure.
No one is braver, stronger, or more caring.
ซึ่งก่อนเธอจะได้มาพากย์เสียงบาร์บี้ในแอนิเมชันบาร์บี้ยุค 4 จาก Netflix นี้ ก่อนหน้านั้น 2 ปี หรือในปี 2015 เธอได้เป็นเสียงให้บาร์บี้ในคอนเทนต์บน YouTube ที่ชื่อว่า Barbie Vlog แต่หลังจากที่ Barbie Vlog ประสบความสำเร็จมากขึ้น ในการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้บาร์บี้ในฐานะวัยรุ่นสาวคนหนึ่ง พอได้เริ่มเข้าสู่ยุคที่ 4 ของภาพยนตร์บาร์บี้ แมทเทลจึงได้นำอเมริกายังมาเป็นเสียงบาร์บี้ในภาพยนตร์ด้วย เพื่อให้ภาพลักษณ์ของสาววัยรุ่นของบาร์บี้ที่เพิ่งประสบความสำเร็จจาก Barbie Vlog ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง และการให้เสียงของอเมริกายังในฐานะบาร์บี้ เธอไม่ได้ทำหน้าที่แค่ลงเสียงในคอนเทนต์ที่เป็นภาพยนตร์บาร์บี้หรือซีรีส์เท่านั้น แต่ว่าครั้งนี้แมทเทลดูเหมือนจะตั้งใจให้เธอเป็นบาร์บี้ในทุกๆคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์หนังสั้น คอนเทนต์ roleplay ของตุ๊กตา คอนเทนต์แอนิเมชันพิเศษที่ทำมาเพื่อโปรโมตตุ๊กตา อเมริกายังก็ถูกนำให้เป็นเสียงบาร์บี้ ซึ่งสิ่งที่คล้ายกันนี้เป็นสิ่งเดียวกับที่เกิดขึ้นกับเคลลี่เชอร์เดนในยุค 2000 ที่แม้ว่าบาร์บี้จะไปโผล่อยู่ในคอนเทนต์อะไรก็ตาม แมทเทลก็จะใช้นักพากย์คนเดียวกันนี้ในการให้เสียงบาร์บี้ในทุกๆคอนเทนต์ทำให้ในทศวรรษนี้ อเมริกายังเธอคือเสียงบาร์บี้เพียงคนเดียว ไม่มีนักพากย์คนอื่นๆ มาร่วมเป็นเสียงบาร์บี้ในช่วงยุคเวลาเดียวกัน และเธอก็เป็นเสียงปัจจุบันของบาร์บี้ทุกวันนี้ ในขณะที่เสียงร้องของบาร์บี้ก็ถูกเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน โดยได้นักร้องที่ชื่อว่าแอลลี่มัวร์มาเป็นเสียงร้องประจำของบาร์บี้ยุคนี้ และเธอก็ยังคงเป็นนักร้องเสียงร้องประจำของบาร์บี้ในปัจจุบันเช่นเดียวกัน
Try it on. You can be who you want. It's our mission to conquer doubt, ambition amped up, let's shout it out. Never let jealousy Gotta keep moving on, even when it seems impossible. I'm in bloom.
ส่วนเสียงพากย์ไทยก็ยังคงเป็นคุณพี่สัน ศันสนีย์คนเดิม แต่ทว่าเสียงร้องภาษาไทยประจำของบาร์บี้ในยุคนี้ ก็ได้คุณโซเฟียพัชรพรสโมสร ที่ได้เริ่มมาเป็นเสียงร้องภาษาไทยของบาร์บี้ครั้งแรกในภาค Barbie Princess Adventure ในปี 2020 และยังคงเป็นอยู่จนถึงปัจจุบันนี้
ไม่สุขสมใจ เธอจงตามเติมชีวิตเธอด้วยการพบเจอสิ่งใหม่ ในดินแดนแห่งฝันของเรา โอ้เมื่อเธอค้นพบพลังตัวเองพลังในตัวเอง เธอจะทำอะไรที่ไม่เคยทำ สร้างเส้นทางเองสุดแสนภูมิใจ เส้นทางของฉันนั้น ไม่ซ้ำใคร
ส่วนเสียงของบาร์บี้ที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ Animation Barbie หรือในกรณีพิเศษก็จะมีอย่างเช่นใน Barbie and Rocker แล้วก็ Barbie and the Sensation ในปี 1987 ทางเสียงภาษาอังกฤษให้เสียงพากย์โดยชารอน ลูอิสและเสียงพากย์ไทยให้เสียงพากย์โดยคุณศรีอาภาเรือนนาค
Hey, gang! Things are going to be fine, believe me.
เออก็แน่นอนสิจ๊ะ ก็ต้องไปอย่างเดิมนั่นแหละเพื่อมนุษย์โลกยังไงล่ะ
บาร์บี้ใน Toy Story ภาค 2 แล้วก็ภาค 3 ที่ภาษาอังกฤษให้เสียงพากย์โดยโจดี้เบนสัน และพากย์ไทยก็คือคุณสุมาลีสุธีรธรรม
Original series had 16 cars, including the Corvette.
เอาไว้หลังจากชมทั่ว ขอบคุณ
It's just I can't believe she would throw me away. แต่ว่า ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะโยนฉันทิ้งอะ
เสียงตกกระป๋อง
และบาร์บี้ใน The Barbie Diaries ในปี 2006 ที่เพิ่งได้มีการถูกเอามาลงเสียงพากย์ไทยใหม่ในปี 2012 ก็ได้ถูกพากย์โดยคุณอรนุช ลาดพันนา
ฉันเป็นผู้รายงานที่แย่น่าดู ฉันชอบหัวข้อนี้ แต่ฉันต้องหาทางเข้าไปในกลุ่มคนดังให้ได้ ต้องทำอะไรสักอย่างที่ทำให้คนเห็นว่าฉันมีตัวตน อะไรก็ได้ไม่ต้องสอบตกก็ตาม
ใน Barbie Dreamtopia ที่พากย์โดย Erica Lindbeck แต่พากย์ไทยที่ฉายบนช่อง True Vision ก็ได้พากย์โดยนักพากย์ที่ผมก็ไม่รู้จักนะครับผม
หิวมากและไม่เป็นอันตรายใด ๆ เราคิดว่าเราหาทางออกได้แล้ว เชลซี
เราคิดว่า
ในขณะเดียวกันในซีรีส์ Barbie Life in the Dream House ในปี 2013 พากย์ไทยเองก็ยังให้เสียงพากย์โดยคุณพี่สันสินีนะครับ แต่ในขณะที่เสียงภาษาอังกฤษก็ให้เสียงโดยเคทฮิกจินส์นะครับ
Chelsea, this is amazing! How did you do all
แล้วก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเสียงของบาร์บี้เนี่ย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามความต้องการของ Mattel ที่ต้องการจะให้โลกให้ลูกค้าเห็นบาร์บี้เป็นในรูปแบบใดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แล้วก็ต้องมารอลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ให้เสียงภาษาไทยบาร์บี้ Live Action ที่เล่นโดยมาร์โก โรบี้ดูบ้าง